สิบ อย่างที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับซาวาดะ สึนะโยชิ หนึ่ง อายุของสึนะคือ สิบสี่ ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สอง สึนะมีความสูงที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร สาม สึนะในช่วงตอนแรกเขาเป็นคนที่ซุ่มซ่าม แต่ด้วยการสั่งสอนของรีบอร์นจึงทำให้เขาเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น สี่ เขานั้นขี่จักรยานไม่เป็น ห้า ครีมนวดไม่สามารถทำให้ผมของสึนะหายรุงรังได้ หก สึนะมีอาหารโปรดที่ชอบถึง สามร้อยแปด อย่าง เจ็ด ตัวของสึนะนั้นมีคุณสมบัติมากพอที่จะเป็นอังโกบาเลโนได้ แปด จากผลสำรวจทางอินเทอร์เน็ตในปี สองพันเก้า ตัวละครที่อยากให้เป็นเจ้าบ่าวของคุณ สึนะนั้นอยู่ในอันดับที่ เจ็ด เก้า จากการจัดอันดับความเร็วในการวิ่ง สึนะนั้นอยู่ในอันดับที่ แปดหมื่นหกพันสองร้อยสอง จากสมาชิกมาเฟียทั้งหมด แปดหมื่นหกพันสองร้อยสอง สิบ ยูนิเคยบอกว่าสึนะในการต่อสู้เขาจะขมวดคิ้วอย่างมุ่งมั่นตลอดเวลา และเหวี่ยงหมัดออกไปเหมือนดังการภาวนา